สวัสดีครับพบกับช่อง PK ป๊อบ แทททู นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการทำเงานะครับ บางๆเงาน้ำ4เฉดนะครับ ก็ที่เห็นเลยนะครับ ตามนี้นะครับ ใส่มิกลงไปนะครับหยดสุดท้ายจะแค่ 1-2 หยดนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ จะได้เงาที่บางๆ บริเวณที่ลงอยู่ตอนนี้เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ ให้ทำการเปิดหน้าเข็มครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เข็มตะแคงเข้าไปตามซอกนะครับ ค่อยๆ แตะนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าพื้นที่เล็กๆอาจจะ ทำให้สี เลอะออกไปพื้นที่รอบนอกได้นะครับ หลังจากนั้น ก็ค่อยๆนวดนะครับเรื่อยๆ บริเวณพื้นที่กว้างๆนะครับ ถ้าอยากได้เงาบางๆนะครับ ก็ทำการ ปาดไปในแนวเดียวกันนะครับ หรือว่าวนก็ได้นะครับ ไปในทิศทางเดียวกันจะได้เงาที่ นุ่มนะครับ ค่อยๆไล่นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับ เข็มที่ใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นเข็ม 15 RM นะครับ เป็นเข็มปลายโค้งนะครับ จะทำให้เข็มไม่มีรอยของหน้าเข็มมากเท่าไหร่นะครับ เงาที่ลอกออกมาก็จะอยู่ เหมือนบริเวณหน้าผู้หญิงตอนนี้นะครับ เป็นเงาอ่อนๆนุ่มๆนะครับ พื้นที่กว้างๆก็ทำการปัดไปในทางเดียวกันนะครับ จะวนจะหมุนก็แล้วแต่เทคนิคความถนัดนะครับ แต่ว่าไปในทิศทางเดียวกันจะเป็นเงาที่สวย นะครับ เวลางานลอกมา ต่อให้เป็นหน้าเข็มก็จะเป็นหน้าเข็มในทางเดียวกันนะครับ เงาจะได้สวยกว่านะครับ ก็ไล่ถ้าเป็นพื้นที่ background เข้มนะครับ ผมจะไล่จากดำนะครับ แล้วก็ปัดไปหาอ่อนนะครับ จากเข้มไปหาอ่อนก่อนนะครับ ผม ไม่ต้องรีบนะครับ ใช้ไฟประมาณสักถ้าเป็นเครื่องคอยก็สัก 4.5 5.0 ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ปล่อยเข็มสัก 2.5 มิลนะครับ ถ้าเป็นงานเงานะ ถ้าเป็นงานสีก็ 3 มิลได้สบายนะครับ เพราะถ้ายิ่งยาวก็จะเป็นหน้าเข็มเยอะนะครับ โอเค ถ้าดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม กด ไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ